สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาทำบุญทอดกฐินร่วมกันนะคะ วันที่ สิบหก ตุลา สองห้าหกห้า นะคะ เป็นคณะเจ้าภาพกฐินร่วมกันนะคะ ณ วัดสำตุ่ม อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่นะคะ ตอนนี้ก็เข้างานแล้วนะคะ ถึงวัดแล้ว คนเยอะมากๆเลยค่ะ รถก็ไม่มีที่จะจอดนะคะ นี่นะคะ สายฝนก็โปรยปลายเย็นชุ่มฉ่ำนะคะ อันนี้จะเป็นโรงทานนะคะ เพื่อนๆ คนเยอะมาก คือเนื่องจากวัดเนี้ยนะคะ เมื่อก่อนนี้ไฟไหม้ศาลาการเปรียญนะคะ ขนาดใหญ่มาก น่าเสียดายจริงๆ ตอนนี้ก็เลยจะบูรณะ สร้างศาลาการเปรียญใหม่นะคะ เราก็มาร่วมทำบุญทอดกฐินกันนะคะ เพื่อนๆ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้บรรยากาศในงานนะคะ หาที่จอดรถไม่ได้เลยค่ะ คนเยอะมากๆ ฝนก็ไม่ตกเยอะนะคะ โปรยปลาย โปรยปลาย <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมทำบุญกันนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน
จอดแค่นี้พอแล้ว
คนเยอะมากๆเลยค่ะ
ตรงนี้แหละ ก็ไม่เป็นไร
สองสามปีมาแล้วนี่ยังไม่มีศาลาที่จะทำบุญเลย ปกติงานทำบุญเข้าพรรษาออกพรรษาเนี่ย คนเยอะมากๆ งานเทศกาลคนเต็มศาลาเลยค่ะ
นี่ไงซ้ายมือว่ะ ข้างสีแดงเนี่ย
ตอนนี้ก็ไม่มีศาลา
นั่นไงข้างข้างตรงเนี้ยข้างป้ายแดงเนี่ย
ก็เลย จะมาร่วมทำบุญกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ
เออก็เนี่ย
ตรงนี้นะคะที่เราเข้ามาจะเห็นว่ามีเขาเรียกอะไรนะรอยไหม้ของตึกนะคะ
มันไม่มีแล้วอ่ะ
แต่จริงๆที่ไหม้จริงๆอ่ะก็คือไม้ศาลาการเปรียญไม้ทั้งหมดนะคะ ที่ไหม้ไปที่เรากำลังจอดรถอยู่เนี่ยนะคะ ตรงที่ที่กำลังจะจอด
ท่อไหน
อยู่ข้างๆเนี่ยนะคะ
เรามองไม่เห็น อืม โอ้เราไม่รู้อ่ะเอ้ยลองลองเดินลองไปดูก่อนเดี๋ยวลองไปดูก่อน
ไปค่ะ เราเข้างานกันนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เพื่อนๆ เอาบุญมาฝากนะคะ เราก็มาร่วมนานๆงานวันทีนะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ เข้างานแล้วนะคะ งานเขาก็ดีนะคะ ไม่เคยเห็นนี่เขาจะมีต้นกล้วยเห็นไหมคะ กล้วย แล้วก็มีมีเครือด้วยนะคะ มีเครือกล้วย แล้วเขาก็จะปักธงให้เราประมูล ถ้าใครสนใจก็ประมูลได้นะคะ สองร้อย สามร้อย หนึ่งร้อย ก็มีหลายราคานะคะ มีกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วย เอ่อ หักมุก <laughs> นี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศในงานไปเรื่อยๆนะคะ
แค่นั้นเอง
มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามารอฟังพระสวดกันก่อนนะคะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
วัดนี้ก็จะเป็นวัดสามตุ่ม หมู่ห้า
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวรนี
ที่เห็น แบบศาลาการเปรียญนะคะ
้ แก่พระสงฆ์
เนี่ยนะคะ ที่จะสร้างใหม่นะคะ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ของวัดสามตุ่มนะคะ
ผ้ากฐินจีวร
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ
กับบริวารนี
พอพระสวดเสร็จเราจะเข้าไปเอา
้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
เขาเรียกอะไรนะ จีวร เอ้ยผ้าไตรนี่นะคะ
รับแล้วจงการกฐิน
เอามาแจกให้เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ก็เพื่อนๆก็มาร่วมงานหลายหลายคนอยู่นะคะ เกือบยี่สิบคนนะคะ เพื่อนๆ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
เสร็จแล้วกลับที่เดิมนะครับ ต่อซ้ายนะครับต่อซ้ายเลยนะครับต่อซ้ายเลยชุดใหม่แปดท่านนะครับเรียนเชิญครับแปดท่านนะครับ ตามจุดนะครับที่ mark ไว้นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ ต่อด้านซ้ายนะครับต่อด้านซ้ายเลยนะครับ ครับท่านมาเป็นคู่ก็ได้นะครับเป็นคู่ก็ได้นะครับเป็นครอบครัวก็ได้นะครับเข้ามาเลยนะครับหนึ่งผืนจะสองคนสามคนก็ได้นะครับแปดท่านทีละแปดท่านนะครับ ครับครอบครัวคุณประเสริฐการจนสมบัตินะครับประกอบไปด้วยลูกๆหลานๆญาติพี่น้องนะครับ จองกฐินไว้นะครับหรือว่ารวบรวมจตุปัจจัยนะครับในการทอดกฐินให้กับทางวัดสามตุ่มครั้งนี้นะครับเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทนะครับหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทนะครับครอบครัวคุณประเสริฐการจนสมบัตินะครับก็ประกอบไปด้วยลูกๆหลานๆนะครับตลอดจนญาติญาติพี่น้องนะครับ ช่วยช่วยกัน สาธุนะครับขอให้บุญกุศลที่ได้รับวันนี้
กดเออถือให้หน่อยเดี๋ยวถือแบบเนี้ยเดี๋ยวเราจะไป
ต้องใส่แว่นก่อนนะ
เราจะไปยืนอยู่ตรงนู้นแค่นั้นแหละ ระวังมือโดนกล้อง
อ่ะ กดอันไหนวะ
ไม่ต้องกดมันกดอยู่
ครับวันนี้นะครับก็มีกลุ่มเพื่อนๆนะครับที่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จากมักกะสันวิทยารุ่น สองห้าสามเจ็ด นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลภูมิพลนะครับได้มีโอกาสเดินทางมาร่วม
กดกดอันไหนกดอันไหน กดอันไหน
ทำบุญกฐินสามัคคีของวัดสันตุนะครับได้
กดอันไหน กดอันไหนอันนี้เหรอ
นำปัจ จตุปัจจัยมาร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงิน
อ๋อ อ่ะ
สามหมื่นที่
ใช่ไหม
โรงพยาบาลภูมิพลนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดสันตุนะครับก็ขอ
อ่ะไปได้
บุญกุศลที่ได้ได้ทำในครั้งนี้นะครับก็คงโดนบันดาลให้ตัวของท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดนะครับก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับและโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงได้มีโอกาสมาร่วมบุญกับทางวัดสันตุอีกนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับที่จะ
เป็นวิดีโอ ใช่ไหมเป็นวิดีโอใช่ไหม เป็นวิดีโอใช่ไหม อ่า
เดินทางมาร่วมบุญนะครับกับทางวัดสันตุนะครับเพื่อ
จะถ่ายรูปเหรอ
ของสิริมงคลนะครับกลับไปบ้านว่า ก็ติดต่อที่คณะกรรมการได้นะครับก็ถือว่าทำบุญนะครับไม่ได้คิดว่าเป็นอัตราค่างวดอะไรนะครับทำบุญกับทางวัดนะครับ
แล้วให้ฉันเขียนด้วยนะเขาอ่านไม่เขาอ่านไม่ได้ในมือฉันอะ เขาบอกว่าเขาอ่านอยู่เขาอ่านอยู่ผู้ใหญ่อ่านอยู่
นี่นะคะสำหรับวันนี้เราก็มาทำบุญทอดกฐินกันนะคะ ที่วัดสำตุ่มหมู่ห้าอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตอนนี้ก็เสร็จงานเสร็จพิธีแล้วค่ะ แล้วก็ กินข้าวกินปลากันเรียบร้อย เราก็จะกลับกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ และที่ตรงนี้นะคะที่เรายืนอยู่นะคะ ก็คือศาลาการเปรียญเก่านะคะ ที่ไฟไหม้ไปนะคะ แล้วก็อันนี้กำลังสร้างใหม่นะคะขึ้นเสาแล้วศาลาการเปรียญใหม่นะคะ ก็ขออนุโมทนาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ในวันนี้นะคะได้ร่วม ร่วมกันทอดกฐินด้วยกันนะคะ แล้วก็ยอดทั้งหมดที่ได้นะคะ วันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะคะนี่นะคะเพื่อนๆดูนะคะ น่าภาคภูมิใจนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ